ในลำดับต่อไป จะได้แสดงธรรมะ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ ในการอบรมจิตคือสมาธิภาวนา วันนี้ จะได้แสดงอนุสติข้อที่5คือจาคานุสติ การระลึกถึง ทานที่ได้บริจาคแล้ว เป็นอารมณ์ ความจริง จาคานุสติ ที่ให้นึกถึงทานที่บริจาคนั้น แท้จริงก็เพื่อ ให้จำอารมณ์ที่ได้บำเพ็ญกุศล เกิดปิติเกิดความปลื้มใจเกิดความอิ่มใจ จิต ที่เกิดปิติด้วยการปฏิบัติธรรม ในข้อใดก็ตาม จำอารมณ์นั้นไว้ นำมานึกถึง จิตก็จะฟูขึ้น ให้เกิดปิติ ถีนมิทะ ก็จะหายไป แต่ความหมายของคำว่าจาคะนั้น ไม่ใช่เฉพาะเป็นทานอย่างเดียว เป็นการสละอารมณ์เรียกว่าสละสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความจริงใจ ก็คือสละกิเลสด้วย เพราะฉะนั้นจาคะ จึงมีความหมายได้สองใน ในหนึ่งเป็นทาน ที่ได้บริจาควัตถุสิ่งของ ด้วยการทอดกฐินทอดผ้าป่าก็ดี บำเพ็ญบุญกุศลอื่นๆก็ดีแล้วเกิดความสุขใจเกิดความสบายใจจำอารมณ์นั้นไว้ มาระลึกถึง แต่คำว่าทานนั้น ท่านแยกออกเป็นสามอย่าง คืออามิสทาน ได้แก่การให้สิ่งของและวัตถุต่างๆและการให้นั้นก็ยังเป็นประเภท ให้เพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ เมื่อเห็นผู้อื่น ตกทุกข์ได้ยาก หรือเกิดอุบัติขึ้นอย่างหนึ่งอย่างใด ช่วยเหลือเขาในยามทุกข์ มีน้ำท่วมไฟไหม้บ้านเป็นต้น ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้เขาพ้นทุกข์หรือบรรเทาทุกข์ เมื่อได้ช่วยเขาแล้วเห็นเขาลำบาก ก็จะทำให้เราเกิดความอุ่นใจ เขากำลังอดอยากไม่มีกิน ช่วยเขาให้มีกินมีใช้ตามสมควรก็เกิดความอุ่นใจ เห็นเขาเจ็บป่วยทุกข์ยาก ลำบาก ช่วยเขาให้พ้นหายเจ็บหายป่วยก็เกิดความอุ่นใจ เหล่านี้เรียกว่าเป็นอามิสทาน เป็นอารมณ์ที่ควรจำไว้ไม่ใช่หวงแหน แต่จำกุศลที่เกิดจากจิต จิตเกิดความเสียสละดีแล้วช่วยเขาแล้วให้เขาแล้ว ผลที่ให้เขา เห็นเขามีความสุขก็ดีพ้นจากหรือบรรเทาทุกข์ก็ดีแล้วเกิดความสุขใจ อันนั้นเป็นคุณอันนั้นเรียกว่าจาคะจาคารมณ์ คืออารมณ์ที่จำได้ในการที่ได้บริจาคช่วยเหลือ ที่เป็นทานก็คือวัตถุทาน สองธรรมทาน <coughs> ทานที่ให้ดังได้กล่าวมาแล้วนี้ เป็นการให้เพื่อสงเคราะห์ และทานนั้นไม่ใช่เพื่อให้สงเคราะห์อย่างเดียว ยังเป็นการให้เพื่อประโยชน์แก่สาธารณะ เช่น ทำศาลาที่พักกลางทาง ถนนหนทาง โรงเรียนโรงพยาบาล ต่างๆเป็นต้น เพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม อีกประการหนึ่ง ทานที่ให้เพื่อ บูชาคุณ ได้แก่ เห็นว่าบิดามารดาเลี้ยงดูเรามาแล้ว เมื่อท่านมีอายุพอสมควรให้พักผ่อนเราเลี้ยงดูแลท่าน ให้อาหารที่อยู่อาศัย ดูแลยารักษาโรคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ไม่ให้เกิดอัตคัดขัดสนให้ท่านมีความสุขใจ ถ้าเป็นประเพณีชาวพุทธ เปิดโอกาสให้ท่านได้เข้าวัดวาอารามรักษาศีลฟังธรรม นี่เรียกว่าการให้เพื่อบูชาคุณ อีกประการหนึ่ง การให้เพื่อบุญ ได้แก่ปูชนียบุคคล บุคคลดีมีศีลมีธรรม โดยใจความได้แก่ภิกษุสามเณร การทำบุญตักบาตร ในเวลาเช้าอยู่กับบ้านก็ดี วันพระมาวัด ทำบุญตักบาตรก็ดี และนิมนต์พระสงฆ์ ไปเจริญพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารก็ดี การบำเพ็ญเหล่านี้เรียกว่า ทานบำเพ็ญบุญ คือหวังบุญหวังกุศลให้เกิดขึ้น ที่เกิดจากการบำเพ็ญทานนั้นๆเพื่อให้เกิดประโยชน์คือความสุขใจ ทาน ที่ให้ดังได้กล่าวมาแล้วจะเป็นบุญจริงๆก็ต้องประกอบไปด้วยคือหนึ่ง ก่อนจะให้ก็มีความยินดี สอง ในขณะที่ให้ก็มีความยินดี สาม เมื่อให้แล้วถวายแล้วก็มีความยินดีไม่เสียดาย อาการทั้งสาม การเวลาทั้งสามมีความยินดีเต็มใจ นี่เรียกว่า เป็นบุญที่เกิดจากการให้นั้นบุญย่อมเกิดแก่ผู้ที่บำเพ็ญบุญนั้น อีกประการหนึ่ง การให้สิ่งของใด สิ่งของนั้นเป็นของดีไม่ใช่ของที่ทิ้งเสีย ของที่จะทิ้งแล้วจึงไม่ให้หรือไม่เอาแล้วไปให้ ทานนั้นก็ไม่สมบูรณ์ ต้องเป็นของดี ของที่แม้อยู่กับเราเราก็บริโภคได้ใช้ได้ และเมื่อให้แล้วก็ไม่เสียดาย ท่านจะฉันหมดฉันไม่หมด หรือสิ่งต่างๆที่ให้ไป เมื่อให้ไปแล้วก็ตัดใจไม่เสียดาย ไม่หวงแหน ยินดีในการให้นั้น ให้ลักษณะนี้จึงจะเกิดบุญ จึงจะเปิดบุญเกิดคุณเต็มที่ แก่การที่ให้แล้วนั้น เพราะฉะนั้น ทานละไม บุญสำเร็จโดยการบริจาคทาน ก็มีลักษณะความเป็นไป ดังกล่าวมานี่จาคะทาน ประการที่สอง ธรรมทาน ได้แก่การให้ด้วยการแนะนำสั่งสอน ให้โอวาทหรือชี้ถูกชี้ผิด หรือเห็นผู้อื่นกระทำไม่ดีแนะให้เขา ให้ถูกต้องอย่าทำความ เสียหายหรือเป็นบาปอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี จัดว่าเป็นธรรมทาน การให้ในข้อนี้ก็เหมือนกัน คือต้องมีเจตนาเมตตา ไม่ใช่สั่งสอนด้วยรบดูหมิ่น ว่าเขา โง่เง่าเต่าตุนหรืออย่างหนึ่งอย่างใดเป็นต้น แต่อนุเคราะห์ด้วยความสงสาร สอนด้วยความสงสารสอนด้วยเมตตาธรรม มีเมตตากรุณาเป็นวิหารธรรมอยู่ในใจ แม้จะเหนื่อยยาก หรือลำบาก ก็เต็มใจให้ ดังพระศาสดาทรงแสดงธรรมกับสุภัททปริพาชกก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งทรงอาพาธอย่างหนักอยู่แล้วจนพระอานนท์ไม่เข้าเฝ้า แต่เมื่อท่านทราบ จึงให้สุภัททปริพาชกเข้าเฝ้าได้ฟังธรรม และจนเป็นสักขิ ปัจฉิมสาวก องค์สุดท้ายในพระพุทธศาสนาของพระองค์ ให้ด้วยเมตตาจิตดังได้กล่าวมาแล้วนี้ เป็นวิหารธรรมอยู่ในใจ คำสอนนั้นแม้มากน้อยประการใดก็ตาม ก็ย่อมมีคุณมีประโยชน์ท่านกล่าวไว้ว่า ในบรรดาทานทั้งปวง ธรรมทานถือว่า เป็นสูงสุดหรือเป็นยอดของทานทั้งหลาย ไม่มีทานอื่นเทียบได้เพราะเป็นเหตุให้คนเว้นจากความประพฤติไม่ดี มาประพฤติให้ดีให้ถูกต้องและการแสดงไปนั้น เป็นการประกาศคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ปรากฏอยู่กับโลก อันจะเป็นเหตุให้สืบต่อๆกันไป คนนี้ได้ฟังมาแล้วคนที่ฟังจำไว้สอนกันต่อไป แนะนำกันต่อไปคนนี้ละความชั่วได้แล้ว คนนั้นก็แนะผู้อื่นให้ละได้อีกต่อไป จะเป็นเหตุให้คำสอนเป็นประดุจแสงประทีปแห่งความสว่างของสัตว์โลก สืบต่อต่อกันไป ท่านจึงจัดว่าเป็นยอดของทาน ไม่มีทานอื่นที่จะเทียบเท่ากับคำสอนได้ ประการที่สาม อภัยทาน ได้แก่การ อภัยซึ่งกันและกันในเมื่อผู้อื่นล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจา หรือด้วยอาการอย่างหนึ่งอย่างใด ทั้งต่อหน้ารับหลังก็ดี รู้จักมีเมตตาอภัยอดโทษไม่ถือโกรธ ด้วยอาการอย่างหนึ่งอย่างใดนี่เรียกว่าอภัยทาน อภัยทานนั้นก็มีคุณมีประโยชน์มากมายเฉพาะอย่างยิ่งคือจะไม่เป็นเวรไม่เป็นภัย ซึ่งกันและกัน ไม่ทำให้เกิดความอาฆาตพยาบาทปองร้าย จะเป็นเหตุให้เกิดความที่มีจิตใจผ่องแผ้วปลอดโปร่งผ่องใสในจิตใจ การรู้จักอภัยให้กันและกันจึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ทาน จะเป็นทางวัตถุก็ดี จะเป็นทางคำสอนก็ดี มีคุณสำคัญมากสำหรับโดยทั่วไป ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดทานเป็นสิ่งที่สำคัญ ในสมัยปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่า บางที บ้านใดบ้านหนึ่ง จะทำงานมงคล เขาออกการ์ดแจก เพื่อมาร่วมในงานมงคลกัน แต่ในบางครั้งเพื่อนญาติสนิท หรือผู้ใดผู้หนึ่งก็ดี ไม่สามารถจะมาด้วยตนเองได้ ก็นำสิ่งของมาให้แทนก็เหมือนกับตัวมาได้สิ่งของจึงเป็นการเชื่อมน้ำใจ ซึ่งกันและกันให้มีมิตรไมตรีให้ระลึกถึงซึ่งกันและกัน จะเป็นเหตุ ไม่ให้ใจของเราคิดโกรธ คิดพยาบาทผู้นั้น ตลอดจน จะไม่เป็นเหตุให้เกิดความอิจฉาริษยาเมื่อเขาได้ดีฝ่าก็ดี หรือจะเป็นเหตุไม่ให้เกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ต่อการอาชีพต่างๆ เป็นเหตุให้เกิดความหลีกเลี่ยง ไม่ให้ไปตรงกันหรือไม่ให้ไปก้าวก่ายกันไม่ให้เสียผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน เพราะความที่เคยมีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงเป็นเหตุให้ผูกมิตรผูกไมตรี ทานจึงเป็นเหมือนสะพานไมตรี ที่ให้ข้ามไปมาหาสู่กันด้วยความสนิทสนมใจ ทานจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วันเกิดเราจะเห็นเขานำของขวัญไปให้นั่นก็คือทาน เป็นเหตุให้ผู้ที่ได้รับนั้นมีความปิติมีความยินดี นอกจากสิ่งของแล้วยังเห็นเจ้าตัวมาเองเห็นหน้าเห็นตาก็จะเกิดมีความยินดีมาก เป็นเหตุให้มีมิตรไมตรีซึ่งกันและกันอีกกาลนานหาที่สุดไม่ได้ ทานจึงเป็นการเชื่อม ไมตรี ทานเป็นการลบล้าง สิ่งที่มัวหมองต่างๆให้เกิดความผ่องใสขึ้น ทานเป็นเครื่องป้องกัน ไม่ให้เกิดการทำร้ายรบราฆ่าฟัน กันขึ้น ถ้าบุคคลใช้ทานให้ถูกต้องดีแล้ว ก็จะกลับ เป็นประโยชน์แก่ผู้นั้น ดังในสมัยก่อนประเทศไทย เรามีโจรอยู่คณะหนึ่งซึ่งเรียกกันว่าสุภาพบุรุษเสือไทย เมื่อจะปล้นบ้านใครเขาต้องไปประกาศให้รู้ก่อนว่าคืนนี้ฉันจะมาปล้น เขามีความกล้าหาญเชื่อมั่น ในการปฏิบัติงานของเขาถึงระดับนี้คราวหนึ่ง คิดจะไปปล้นบ้านยายคนหนึ่งซึ่งมีความร่ำรวย โจรผู้นี้มีความแปลกอย่างคือปล้นคนที่รวยแล้วไปแจกคนจน ก็ไปประกาศให้รู้ก่อนว่าจะมาปล้นคืนนี้ ยายคนนั้นก็ใจเด็ด หาแม่ครัวอย่างมากมาย มาหุงข้าวหาปลาทำอาหารไว้ และก็หาคนมาเตรียมต้อนรับโจรเหมือนกับต้อนรับเจ้านาย พอโจรมาถึงก็เชื้อเชิญเข้าไปข้างใน เลี้ยงดูอาหารกันอย่างอิ่มหนำสำราญ โจรเห็นพระคุณของยาย จึงประกาศปกป้องไม่ให้ใครมารังแกไม่ให้ใครมาทำร้ายนะ ยาย และไม่การที่คิดจะปล้นยายก็เลิกไปด้วยความดี ดังได้กล่าวมา แม้เรื่องอื่นๆเล็กๆน้อยๆที่มีการเชื่อมโยงในลักษณะทาน ก็จะเป็นสะพานไมตรีดังกล่าวมาเหมือนกัน ทานจึงมีคุณานิสงส์มากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงบำเพ็ญทานอย่างอันอย่างประเสริฐทุกๆอย่างเช่นในประวัติพระเวสสันดร บริจาคถิ่นฐาน พระราชวังที่อยู่อาศัย บริจาคลูกบริจาคภริยา แต่ละอย่างละอย่างเป็นมหาทานอันประเสริฐ เพื่อหวังโพธิญาณให้แก่ความตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นทานจึงเป็นข้อแรกในบารมี10ที่เราสวดกันว่าดานาบารมีสัมปันโนจิปิโสภควา เพราะเมื่อมีทาน เป็นพื้นฐานเบื้องต้นแล้ว ก็จะทำให้คุณธรรมอื่นๆที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นตาม คือทานเมื่อทำแล้วทำให้จิตเกิดปิติ เมื่อจิตเกิดปิติก็เห็นคุณผู้อื่นข้ออื่นได้ง่ายขึ้นอันจะมาเพ็ญต่อไป ในที่นี้บริจาคอันใดทำอะไร แล้วใจเกิดปิติเกิดความยินดีจำอารมณ์ในปิตินั้นไว้ มาแก้ไขจิตใจของเราที่เวลาถูกถีนมิทะ หรือนึกขึ้นก่อนเพื่อไม่ให้ถีนมิทะเกิดขึ้นในจิตของเรา ทานย่อมมีประโยชน์ดังกล่าวมาจึงจัดว่าเป็นอารมณ์ของการเจริญสมาธิด้วย ประการที่สอง ได้แก่จาคะโดยตรง ที่บอกแล้วว่าจาคะคือความสละสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความจริงใจ ข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญทั้งทางโลกและทางธรรม ถ้าเราจะมีอภัยทานได้ต้องมีจาคะก่อน เขาล่วงเกินมา เราไม่ถือหาคือปล่อยวางนั่นแหละคือจาคะ เขาเรียกว่า บริจาคอารมณ์หรือปล่อยวางอารมณ์ ละอารมณ์ที่โกรธทิ้งอารมณ์ที่โกรธเสีย ปล่อยวางอารมณ์ที่โกรธเสีย หรือจะเกิดความโลภปล่อยวางความโลภเสีย ละความโลภเสียทิ้งอารมณ์แห่งความโลภนั้นเสีย แต่ละอย่างละอย่าง เป็นจาคะทั้งนั้นโดยใจความทานมีวัตถุเป็นเครื่องให้ จาคะมีอารมณ์อันเป็นอกุศลเป็นที่ละทิ้งเป็นที่บริจาค เพราะฉะนั้นจาคะจึงเป็นคุณธรรมทั้งฝ่ายทางโลกและทางธรรม ถ้าทางโลกใครไม่มีจาคะก็จะเกิดเรื่องบ่อย ไม่พอใจคนโน้นบ้างคนนี้บ้าง ทางธรรมก็เช่นเดียวกันถ้าไม่มีจาคะ การอยู่ร่วมหมู่คณะไม่มีโอกาสที่จะปล่อยวางไม่ละไม่ปล่อยไม่ทิ้งไม่วางบ้าง สิ่งใดที่ไม่ถูกใจก็จะไม่พอใจอยู่เรื่อยไป โดยที่ไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นต้นเพราะขาดจาคะธรรม ขาดความเสียสละ ขาดความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นจาคะจึงเป็นอารมณ์ ที่ควรระลึกเพราะจะเกิดประโยชน์ทั้งในความเป็นอยู่ในหน้าที่การงานเป็นอารมณ์ของกรรมฐานเพื่อขจัดถีนมิทะได้เมื่อ รู้สึกว่าเราปล่อยวางอารมณ์นั้นแล้ว เราเกิดความสบายใจ ถ้านึกว่าวันนั้นถ้าเราไม่ปล่อยวางอารมณ์นั้นก็ต้องเป็นทะเลาะกัน มีเรื่องมีราวกัน แต่เมื่อเราปล่อยวางอารมณ์นั้นได้ ไม่ถือโทษไม่ถือโกรธทำให้เราไม่มีเรื่องไม่มีราวกับเขาทำให้เราอยู่เย็นเป็นสุขในถึงในปัจจุบันนี้ นึกถึงอารมณ์นั้นแล้วก็จะเกิดความสบายใจความอิ่มใจ จำอารมณ์นั้นไว้เป็นอารมณ์เพื่อขจัด ถีนมิทะที่จะเกิดขึ้นเพราะความหงอยเหงา หรือความไม่แช่มชื่นความไม่เบิกบานของจิตให้เบาบางและหมดไป ทานหรือจาคะมีคุณประโยชน์ดังได้กล่าวมาแล้วนี้จึงจัดว่าเป็นอารมณ์ที่ควรระลึกเป็นข้อที่ห้าเรียกว่าจาคานุสติ ระลึกถึงทานที่เราได้บริจาคแล้วไว้เป็นอารมณ์ เพื่อรักษาจิตใจของเราให้มั่นคงต่อไป ดังนั้นต่อนนี้ไป พึงพิจารณาความเป็นไปคืออารมณ์ของตนเอง ที่ควรปล่อยวางที่ควรทำจาคะ ให้หมดไปให้เกิดความโปร่งใสให้เกิดความสบายใจ แล้วน้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จิตที่หมดจากความมัวหมองเพราะปล่อยวางเพราะสละไป ครั้นเมื่อมานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตก็จะผ่องใส เกิดปิติอิ่มใจดีแล้วจึงภาวนาถ้ายังไม่ปิติยังไม่อิ่มใจอย่าเพิ่งภาวนาเดี๋ยวจะง่วง เมื่อเกิดปิติให้อิ่มใจก่อนแล้วจึงค่อยภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ วิธีปฏิบัติดังได้กล่าวมาแล้วนี้ต่อนนี้ไปจงตั้งใจปฏิบัติเจริญภาวนา สมาธิภาวนาเพื่ออบรมจิตของตนต่อไป